ว่าไงนะครับลุง
เดี๋ยวบังเอิญมีคนมาเจอ
มีครับลุงมีครับ นั่น
ฝีมือต้อง
พี่ แหลมมาพี่
20 คน
แหลมมา
ว่าไงสุดหล่อ ว่าไงสุดหล่อ
ว่าไงสุดหล่อ แล้วแกแต่งตัวใส่เกง
ดีป่ะเหรอ
โอ้โห อุ้ยชนแล้วขอโทษไม่มีใครสั่งใครสอนไงวะโอ้โห หาคนมารับหน่อยครับอาจารย์ยกไม่มีรถเย็ดแม่ไอ้คอนเทนต์สี่ไม่ได้แล้วนะผมบอกก่อนนะถ้าสี่ปุ๊บนี่โดนจับเลยนะผมบอกก่อนเลยนะอาจารย์ยกอ่ะ ผมบอกก่อนนะถ้าไปสี่เขาออก stream โดนจับปั๊บเลยแหละ
หนูกรอกไปแล้วนานไหมคะ ถึงจะได้
ไม่นานค่ะหนูไม่นานค่ะหนูมีเฟซไหมเดี๋ยวพี่ติดต่อไปทางเฟซก็ได้ ถ้าหนูมีเฟซอ่ะน่าจะได้เลย
อ้าวฮัลโหลเพื่อนตอด
เออว่าไงเพื่อนเอาเพื่อนเหรอ้
โอ ยเพื่อนเองเพื่อนเองอยู่ไหนเนี่ยเพื่อน
ออกอยู่เลเบลบนอยู่เลเบลบนเพื่อนกำลังหากล่องซ่อมหาเงินอยู่
เติมกาชา 10,000 ได้อะไรบ้างครับ
กำลังหาเงินเหรอเออช่วงนี้เนี่ยอาจารย์กลับมาเนี่ยกะ
พี่ได้เยอะไหมครับ
ว่าจะมารัน
อ๋อ
อันนี้ผมไม่รู้จริงๆจะ
สำนักหน่อยเนี่ยว่างหรือเปล่าล่ะวันเนี้ย
ว่างเดี๋ยวไปรับอาจารย์ครับเดี๋ยวอาจารย์หารถมา
เติม
อ่า
เจอกันกระลาดกลางก็ได้ครับ
ได้เดี๋ยวหาคนรับก่อนเดี๋ยวไปเจอกัน
ได้ได้ก็ชายมันไม่ได้เติมเลยครับมันไม่ให้เติมครับเติมไม่ได้ครับ เติมไม่ได้ครับเติมไม่ได้ เชื่อมันในตัวพวกผมดี อุ๊ยโอ้โทษครับฮัลโหลครับพี่ชาย พี่ชายครับ พี่ชาย
เฮ้ย
อ้าว ลุงเหรอ
มึงเจอกันได้ไงเนี่ย
เอามาเจอได้ไงนี่ลุงสวัสดีครับอ้าว
มึงจะเจอได้ไงอ่ะ
ผมไม่รู้ผมขับมา
มึงรอมอมันเนี่ย
รอมออะไรผมขับมาเรื่อยๆเลยผมไม่รู้จริงๆ
ยังกรอก
สาบานเลย
มามามา
ออฟฟิศได้อยู่ไหมครับ
ผมสาบานเลยเอ้าไอ้เหี้ยเจอลุงเฉยเลย
เจอ
ผมไม่ได้รอมอจริงๆลุง ผมนั่งขับมากับคนดูมาเจอแบบมาเจอเองเลย
เราที่พาวรถใช่
อ่าใช่ครับลุง ตอนแรกผมขอเบอร์ลุงในทวิต
เยอะ กูไอ้ผูกมดอ่ะกูไม่อยากเข้าไปเลย
อะไรนะครับลุง อะไรนะครับลุงลุงได้ยินผมไหม ลุง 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 เอ้ยเอาจริงๆผมไม่ได้รู้มือผมสาบานขอให้ผมตายเลย ผมไม่ได้รู้ผมขับมาเอามาเจอลุงเฉยเลยว่าเออ
ได้ยินไหมเนี่ยตอน
ได้ยินไหมครับลุงได้ยินผมไหม
ได้ยินได้ยินได้ยินละได้ยินปะ
ได้ยินครับได้ยินครับลุง
ไม่ที่กระลาดอะไอ้เหี้ยอย่างกับสงครามโลกไอ้สัตว์
ใช่ใช่ครับผมก็ออกมาจากตรงนั้นเหมือนกัน
โอ้ยเหี้ย
โห พวกน้องที่น้องๆที่อยู่นู่นก็มาเดินนี่ครับลุง
ยังกรอกไวริสได้อยู่ไหมครับ
โทรมา เออโทษทีครับลุงคือรถมันไม่ใช่รถผมอะครับ <laughs> ผมไปเอารถเขาคนอื่นเขามาเหมือนกันครับลุง
กูมาละไอ้สัตว์อันนั้นแหละโบรถกู
เอาเดี๋ยวพอไปเอาครับผมไม่รู้เหมือนกันครับลุง
มึงต้องไปหายืมรถแล้วแหละน้อง
ไปครับ เฮ้ยไอ้เหี้ย
วันแรกก็อย่างนี้แหละไอ้เหี้ยเทสระบบบั๊ก
เดี๋ยวผมหาเอา
นี่ไงยืมดิ
เฮ้ยลุงโทรมา
โอ้
ครับ
โอ้โหครับครับ หาเลยครับลุง
เนี่ยนะครับพี่
กำลังหาจูนรถอยู่ครับว่าคันไหนจูนได้ผมจะลองจูนคันไหนรถขึ้นได้ก็น่าจะจูนคันนั้นครับ คันนี้กันเอาลุง
ทำไมเขามีแต่รถกันแบบนี้วะ
รถผู้เล่นใหม่ครับลุง
อ๋อพูดงั้น เลยเด็
ใช่ครับใช่ใช่ครับ ไอ้เหี้ย กูมาเจอลุงได้ยังไงวะผมยังบังเอิญอยู่เลยว่าไอ้เหี้ยลุงแม็กเหรอไอ้เหี้ย
เข้าแก๊งงั้นสมัครแก๊ง
เสียงสะตุดอ่ะลุง ลุงต้องจอดรถ ลุงต้องจอดรถ ลุงต้องจอดรถมันถึงจะหายกระตุก อืม ผมก็ยังงงอยู่ผมไม่ได้ snipe หรืออะไรเลยนะผมจะเอาเวลาไหนไป snipe อ่ะ เสียงกระตุกไหมลุง
ไม่กระตุกนะของมึงอะไม่กระตุกกระตุกปะ
ถ้าขับรถอะกระตุกครับ
อ๋อ
แต่อันนี้ไม่กระตุก
แล้วแก๊งมึงอ่ะ
ลุงเติม ยังไม่ได้ทำครับลุงตอนแรกว่าจะทำแต่ว่ามันมากันเยอะมันมาแบบ40 คนอย่างเงี้ย มีแต่เต็มบบ ผมก็เลยแบบว่าใช่ให้เขาคัดออกก่อนครับลุง
เลื้อนเหรอ
ก็คือ
อ๋อคัดคนออกก่อนมันมี
ใช่ใช่ครับใช่
พวกเลื้อนมาด้วยเหรอ
ใช่ใช่ครับก็มีมาครับ บุพเพสัตว์เติมท่านเดิมอะ เบอร์ตะเปาเบอร์อะไรวะ มีเบอร์ตะเปาไหม
กูว่าจอดรถดีกว่าไหมเดี๋ยวกูจอดจอดจอดข้างๆก่อน
ใช่ครับ ไปหาจอดที่คุยไหมครับ เบอร์ตะเปาเบอร์อะไรวะ
มึงเชื่อไหม
ว่าไงนะครับลุง
เดี๋ยวบังเอิญมีคนมาเจอ
มีครับลุงมีครับ พี่มีเบอร์ตะพี่เปาไหมครับพี่ พวกน้องๆอะไรก็มาครับ
อยู่ไหนพี่ เนี่ยผมอยู่ไก่ตอสเนี่ย
เดี๋ยวผมขึ้นรถแล้วก็ลงใหม่
อยู่ไหนพี่เปาเหรอ เอ็งไม่มีเบอร์พี่เปาเหรอ
จำไม่ได้อะครับไม่ได้
นี่กูมีเบอร์ไอ้หมึกด้วย
หมึกก็อยู่ครับหมึกก็อยู่หมึกมาทำครับหมึกมาทำ
กูโทรหามันแป๊บมันโทรไม่รับอ่ะไอ้หมึกอ่ะโคตรยิงอ่ะนะโทรไม่เคยจะรับเรา
จริงๆ1381เบิร์น
ลาเลนคือใครวะ
ลาเลนคือคนใน SMD ที่อยู่ ASAP อะครับที่อยู่เขาเคยเล่นที่แฟมมาก่อนครับ
และเจเจอ่ะ
เจเจผมไม่รู้อะครับเจเจไหน
ไม่รู้ว่ามันมีอยู่ในเบมเมอร์กูเนี่ย
ไอ้ยี่นี่รถไต่ถัง
มีไม่กี่เบอร์เองเนี่ย
ขอบคุณนะครับลุงที่เข้ามาเดินขอบคุณนะครับ
เออหนุกหนุกเดี๋ยวมาแจมด้วยตอนตีกัน
ได้ครับลุงขอบคุณครับ แต่ผมไม่ได้ไปแต่ผมไม่ได้ไปแบบมานี่แล้วไม่ไปนู่นนะผมไปนู่นด้วยนะครับ
เออว่ากัน
ไปเล่นพวก airdrop พวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาได้สลับกันได้ กูรอมึงขึ้นแกงแล้วเนี่ยอยากรู้อะว่าคนจะเดือดขนาดไหน
โหผมรับสไตล์ลุงเลยครับผมรับแบบลุงเลยจำจากลุงมาก็เอามาใช้เนี่ยครับ
ส่งโลพี่เปากัน
เขาพวกแบบ ฝีมือครึ่งหนึ่ง เป็นงานครึ่งหนึ่ง นั่น
ฝีมือต้อง
พี่ แหลมมาพี่
20 คน
แหลมมา
ว่าไงสุดหล่อ ว่าไงสุดหล่อ
ว่าไงสุดหล่อ แล้วแกแต่งตัวใส่เกง
ดีป่ะเหรอ
โอ้โห ไปสุดหล่อไปเลย พี่เห็นในคันหลังไหมมันกำลังจะแวะเข้ามาปุ๊บมันหันหนีเลย มันมีคันหลังเมื่อกี้กำลังจะขับตรงมาเมื่อกี้เนี่ยหันหนีควักเลย
ไอ้เหี้ยหลุดจัด
พี่ควักโทรศัพท์ได้เหรอ
เฮ้ยยินดีด้วยคนทะลุพันคนยินดีด้วยน้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับลุงขอบคุณนะครับขอบคุณครับลุง
พันคนเลยเว้ย
โอ้โหมันวันแรกหรือเปล่าครับลุง
เดี๋ยวก็ต้องคัดไง
ใช่ครับใช่
เมืองมันดีลาเท้าอ่ะ
อืม อืม ขอบคุณครับขอบคุณครับผมลุงขอบคุณครับ แฟมด้วยนะครับลุง
ลงมา ครับพี่เปา
ขอให้เฮงนะครับแฟมด้วย
ใช่เหรออยู่ไหนอะให้ผมขับรถไปหาป่ะ โอเคโอเคโอเค ไปขับรถหาพี่เปา
ฮิโรชิรับคนนิวเจน ฟ้าไม่น่าทำมั้งฟ้ามันไปเล่นในนั้นแล้วไม่ใช่หรอ ฟ้ามันไปเล่นอยู่เขาเรียกว่าอะไรวะ แก๊งอะไรเมืองอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ผมจำไม่ได้อะที่น้องมันไปทำอ่ะ มันไม่ได้ทำอยู่นั่นไม่ใช่หรอ ใช่ปะ
มึงจะใช้ชีวิตยัง
เสียงอะไรนะลุง
ไงนะไอ้
ไม่ต้องพูดอะไร